ไม่ธรรมดาอาจารย์เอ จักรพรรดิมีเทวาลัยเป็นของตัวเองแล้วค่ะ พากันไปรู้จักกับจักรพรรดิเทวาลัย ธรรมสถานชื่อดังจากศรัทธาของเอ จักรพรรดิที่มีภายใน3สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญนั่นก็คือ พระพิฆเนศปางไร้รำ พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี และองค์ปู่พญานาคนาคาจักรพรรดิ ซึ่งเอ จักรพรรดิชื่อนี้กำลังเป็นที่โด่งดังจากกระแสดราม่าบนโลกโซเชียลที่มีคนจำนวนหนึ่งหมอบกราบชายในชุดสีฟ้า ซึ่งนั่นก็คือเอ จักรพรรดิด้วยศรัทธาทำให้เกิดการแสดงความคิดเห็นกันอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียล หลังจากนั้นเอ จักรพรรดิก็ได้ออกมาแจ้งปมประเด็นดราม่าดังกล่าว ที่ลูกศิษย์ลูกหาก้มหมอบกราบตนนั้นเกิดจากความรักความศรัทธาที่มีต่ออาจารย์ โดยลูกศิษย์บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เอ จักรพรรดิหรืออาจารย์เอ จักรพรรดิมีชื่อจริงว่า ธนกฤตโรจนตรีภูมิ เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยใช้ชีวิตลำบากล้มลุกคลุกคลานมาก่อน ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างในทุกวันนี้สำหรับจุดเริ่มต้นของการเป็นอาจารย์เอ จักรพรรดิอยู่ในช่วงที่เคยล้มละลายมาก่อนค่ะ ผิดพลาดในทางธุรกิจโดยเอ จักรพรรดิไปบนบานศาลกล่าวกับครูบาอาจารย์ ว่าหากสามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้ และได้ทุกอย่างกลับคืนมาจะดำรงตนในสายนี้ เป็นตัวแทนของเทพท้ายเทวาครูบาอาจารย์ในการสื่อสาร เรื่องศรัทธาต่างๆเหล่านี้ให้กับผู้คนได้รู้จัก ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่อาจารย์ได้ไปศาลล้มละลายกลาง และเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้อาจารย์นั้นได้ทุกอย่างกลับคืนมาค่ะ ซึ่งเอ จักรพรรดิได้เล่าเพิ่มเติมว่า ที่ผ่านมานั้นใช้ชีวิตขายของตามปกติแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา และการที่จะมาเป็นอาจารย์ของอาจารย์นั้น เริ่มต้นจากตัวเขามีกลุ่มลูกศิษย์เล็กๆอยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่คิดว่าจะเป็นที่รักของคนมากมาย แต่ทันทีที่เรารู้ว่ามีคนรักและศรัทธาในตัวเรามาก ก็พยายามอยากจะให้เป็นคนที่ดีมากขึ้น ส่วนการเริ่มเรียนศาสตร์วิชาต่างๆจากครูบาอาจารย์นั้น ขออนุญาตไม่เปิดเผย เพราะเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ ไม่อยากให้เกิดการเชื่อมโยงใดๆ แต่ไม่ว่าอาจารย์จะเริ่มเรียนมาจากไหนก็ตาม ส่วนตัวอาจารย์ทั้งหมดแล้วมันคือความเชื่อ มันคือที่พึ่งทางใจของผู้คนที่มีความสบายใจได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นพ่อค้าออนไลน์ชื่อดังที่ชอบช่วยเหลือคนแล้ว เอ จักรพรรดิยังได้ก่อตั้งจักรพรรดิเทวาลัย ขึ้นที่เลขที่ 15/4 ถนนเฉลิมพระเกียรติร9 ซอยเฉลิมพระเกียรติร9 12 แยก 1 แขวงหนองบอน เขตประเวศ กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ซึ่งอาจารย์เอได้เปิดเผยอีกว่าการก่อตั้งเทวาลัยแห่งนี้เกิดจากความเชื่อที่เคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้ ที่ว่าวันหนึ่งหากมีบุญมากพอขออนุญาตสร้างเทวาลัยขึ้นมาเพื่อให้คนนั้นได้เข้ามาสักการะและได้มีที่พึ่งทางใจค่ะ ทางนี้โดยส่วนตัวของอาจารย์เอมองที่นี่เป็นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านที่ใครบางคนไม่มีใครรับฟังหรือไม่มองเขามีตัวตนก็อยากให้เขานั้นเข้ามาที่นี่แล้วรู้สึกสบายใจ เราทำให้เขาได้รับประโยชน์ให้เขานั้นได้มีแรงและกำลังใจในการสู้ใช้ชีวิตต่อไปในอนาคต จักรพรรดิเทวาลัยมี 3 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮไลท์ได้แก่ พระพิฆเนศปางไรรำ พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี และองค์ปู่พญานาคนาคาจักรพรรดิที่เป็นดั่งองค์พระประธานที่นี่ องค์ปู่พญานาคนาคาจักรพรรดิเป็นรูปเคารพพญานาค7เศียร ซึ่งอาจารย์เอเล่าว่า เดิมจะสร้างเป็นองค์สีขาวให้ช่างทำบุญสมบูรณ์เกือบ 100% แต่องค์ปู่พญานาคได้มานิมิตให้อาจารย์เอเห็นว่า ท่านนั้นมีร่างกายเป็นสีทองอร่ามดูน่าเกรงขาม อาจารย์เอจึงเปลี่ยนองค์ปู่พญานาคให้เป็นสีทองอร่ามค่ะ นอกจากนี้จักรพรรดิเทวาลัยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายสิ่งให้ได้สักการะ รวมไปถึงมีการทำพิธีลงพลักษ์และพิธีอื่นๆ ให้คนทั่วไปได้เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทำพิธีแต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่ นอกเหนือจากการสร้างเป็นสถานให้คนก้มกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ตามความเชื่อส่วนบุคคล อาจารย์เอยังเตรียมที่จะก่อสร้างจักรพรรดิเทวาลัย เป็นสถานปฏิบัติธรรมและสถานที่สอนสัมมาอาชีพ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้มีการแบ่งปันอาชีพ ซึ่งอยู่ในระหว่างการออกแบบและจะเริ่มก่อสร้างในเร็ววันนี้ค่ะ